เหมือนกันบอกว่าจริงๆ ก็ไม่ได้ให้ตามนั้นนะคะ อันนี้เป็นเลยที่ว่าต้องต้องระวังมากๆเวลาการถาม donation เนี่ยก็ต้องระวังในตรงนี้ แล้วก็เอฟเฟกของผู้ถามนะคะ ทีนี้การศึกษานี้ก็เลยเลือกที่เรียกว่า Self Administered Questionnaire เป็นยังไงนะคะทราบไหมเอ่ย อาจจะเคยทำแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ว่า apply ก็คือ ให้เด็กเราก็ต้อง train เขาก่อนนะคะ เด็กไปตามบ้านที่เราสุ่มไว้ใช่ไหมคะ หรือว่าไปตามบ้านที่เขาพอมีคนอยู่เนี่ย แล้วก็อธิบายชี้แจงว่าเราทำอะไร แล้วก็drop แบบสอบถามไว้กับเขา แล้วเด็กก็จะไปหาที่บ้านอื่น กลุ่มตัวอย่างถัดไป แล้วแล้วก็บอกเขาเดี๋ยวจะมาเก็บ มันจะทำให้เราสามารถเก็บตัวอย่างแบบสอบถามได้ครบ แล้วก็ให้ให้เวลากับผู้ตอบในการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็เขียน จะลด bias ของผู้ถามลงไป อันนี้เป็นวิธีเป็นเป็นข้อดีนะคะ จุดดีของการที่ปล่อย drop drop แบบแบบสอบถามไว้ค่อยมาเก็บทีหลัง ฮะแต่ว่าข้อจำกัดคือว่าแบบสอบถามเนี่ยมันจะต้องสั้นกระชับ คุณให้ไปห้าสิบหน้าเขาไม่ตอบหรอกค่ะ <laughs> มันต้องแบบให้มันดูบอกว่าเออมันจะเสร็จภายในสักสิบนาทีอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดที่ว่าถ้าเขาไม่เข้าใจคำถามเนี่ยหรือไม่เข้าใจข้อมูลเนี่ยเขาถามเราไม่ได้ เพราะเด็กไม่ได้อยู่ให้ถาม นะคะ แล้วก็มันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้สูงอายุด้วย คนแก่อาจจะอ่านไม่ได้นะคะ ไม่สามารถอ่านแบบสอบถามได้ ตรงนี้ก็คือบอกเด็กเหมือนกัน เพราะว่าเราอยากจะได้เก็บคนแก่ด้วย ก็เลยบอกเขาว่าถ้ามีคนสูงอายุในบ้าน ให้คนในบ้านนะช่วยอ่านให้ฟัง อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ออกแก้อีกทางหนึ่งนะคะ ทีนี้แบบสอบถามก็แจกให้แล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แต่จริงๆเราใช้ภาษาไทยนะคะ แต่ว่าให้เวอร์ชันภาษาอังกฤษไป ก็หน้าแรกมันก็เริ่มจากแนะนำก่อนใช่ไหมคะวัตถุประสงค์ แล้วก็มาสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ คืออย่างเงี้ยก็ที่ที่อาจารย์บอกว่ามันต้องมีคำถามที่สร้างความคุ้นเคยก่อน แล้วก็ให้มันเกี่ยวโยงกับบริบทที่เราจะถามด้วย ก็จะมีถามเรื่องของสภาพคิดว่า สุขภาพปัจจุบันของท่านเป็นอย่างไร แล้วก็มีความเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจหรือเปล่า เพราะเรากำลังถามเรื่อง air pollution ใช่ไหมคะ แล้วก็ถามโรคที่มันเกี่ยวโยงกัน แล้วก็มีเรื่องประกันสุขภาพหรือเปล่า หรือว่ามีการตรวจสุขภาพประจำปีก่อนหรือไม่ คือเราก็ต้องถามหลาย ๆ อย่างที่คิดว่ามันจะเป็นจะมีอิทธิพลต่อค่า ดับเบิลยู ที พี ของเราอะนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะบอกต่อไปนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ เมื่อเทียบกับเรื่องอื่น ๆ นะคะ ก็มีให้เขา ranking ออกมา ส่วนถัดไปก็จะมาเข้าเรื่องของ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงการเสียชีวิตของวัยอันควร คืออย่างที่บอกว่า ซี วี ก็ยากอยู่แล้ว ซี วี ด้วยถาม วี เอส แอล นี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องความเสี่ยง นี่ต่างประเทศเขาก็ยังมีปัญหาเลยนะคะ เขาก็พบว่า ทำ ซี วี เรื่องนี้เนี่ยแล้วคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความเสี่ยง นั้นช่วงแรกของการออกแบบสอบถามก็คือว่าต้องให้เขาเข้าใจก่อนว่าความเสี่ยงคืออะไรนะคะ ก็เลยบอกให้นิยามเข้าไปว่าความเสี่ยงคืออะไร แล้วก็ให้ตัวอย่างก็ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติในเมืองหนึ่งเนี่ยมีมีประชากรอยู่ หนึ่งพัน คน แต่ละปีมีคนเสียชีวิตอยู่ ห้า คน เราก็จะเรียกว่าเราจะพูดได้ว่าอัตราการเสียชีวิตต่อปีเนี่ยของประชากรในเมืองเนี่ยอยู่ที่ ห้า ต่อ หนึ่งพัน ให้เขาคุ้นเคยกับคำว่าอัตรานะคะ ห้า ต่อพันนะคะ แล้วก็มีการแสดงข้อมูลความเสี่ยงของคนกรุงเทพอะค่ะ อัตราที่เสียชีวิตเนี่ยโดยโดยอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ข้อมูลจริงนะคะจาก Public Health แล้วก็มีการทดข้อคำถามทดสอบความเข้าใจด้วยเรื่องความเสี่ยง ก็มีเปรียบเทียบว่านายกรเนี่ยอยู่ในเมืองที่มีอัตราการตาย ยี่สิบ ต่อ หนึ่งพัน นายขออยู่ในเมืองที่มีอัตราการตาย สิบ ต่อ หนึ่งพัน นายกรและนายขอเนี่ยมีมีความเสี่ยงมากกว่ากัน อันเนี้ยก็ให้ถาม ก็มีคนตอบผิดก็มีนะคะ <laughs> ก็ population นี่ก็คือ general ก็ก็มีเยอะอะค่ะ หรือว่า don't know อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตอบ don't know มา
แล้วถ้าอย่างนั้นใช้
ก็จะ
observation manner หรือเปล่า
อะไรนะคะ
อย่างนี้ถ้ากรณีที่เขาตอบผิดจะจะนับไหม
ใช้แต่ว่าเราเอาตัวผลตรงนี้เอามาดูเป็นปัจจัยด้วยค่ะมาเช็คว่ามีอิทธิพลต่อต่อ ดับเบิลยู ที พี หรือเปล่า ซึ่งไม่มีผลนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็มาเข้าสู่สิ่งที่เราต้องการถาม ก็ต้องให้ข้อมูลก่อนว่าปัญหาสถานการณ์มลพิษทางอากาศในกรุงเทพเป็นอย่างไรณขณะนั้นนะคะ ก็บอกสาเหตุของฝุ่นละอองขนาดเล็กมันมาจากการจราจรท่อไอเสีย เพิ่มอัตราการเจ็บป่วย และการเป็นมะเร็ง แล้วก็ให้ข้อมูลจริงๆเลยนะคะอันเนี้ยอ่าโทษที ตรงนี้เป็นข้อมูลจริงว่าอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศของคนอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่ง ล้าน อันนี้เป็นข้อมูลจากระบาดวิทยาที่ทาง World Bank หรือทางอาจารย์ฮาวายเขาทำไว้อยู่นะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ทีนี้ก็บอก option ว่าเนี่ยเราหมายถึงเราทุกคนเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตได้จากมลพิษทางอากาศเนี่ย เช่นการสวมหน้ากากนะคะ mask หรือการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ เราก็จะ detect โรคที่เราเกิดได้ก่อนนะคะ หรือการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยช่วยกันปลูกต้นไม้เป็นต้นนะคะ พิมพ์ผิดนิดนึง คือก็จะมีรูปภาพประกอบให้เห็น เสร็จแล้วก็เข้าสู่คำถาม ดับเบิลยู ที พี อะค่ะ เป็นสถานการณ์จำลอง โดย payment vehicle นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะ คือมันเรื่องของการป้องกัน หรือว่า detect โรคได้ก่อนนะคะ คือลดการอัตราการตายได้ได้มากขึ้นนะคะ ก็สมมุตินะคะว่ามีความ advance ทางเทคโนโลยีทางด้านการตรวจสุขภาพเนี่ย แล้วก็มีการรณรงค์ให้ไปตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตนะคะ จากมลพิษทางอากาศ ก็สมมติว่ามีโปรแกรมตรวจสุขภาพ A นะคะ คือมันมีประสิทธิภาพดีมากเลยอะแล้วมันก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงของท่านน่ะ จาก baseline ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ ให้เหลือ สี่ร้อย ก็คือลดไป สามสิบ ต่อ หนึ่ง ล้าน ต่อ หนึ่ง ล้านคน แล้วก็มีภาพประกอบให้เห็นนะคะ แล้วก็มาถามว่าไอ้โปรแกรมนี้เต็มใจจะจ่ายค่าตรวจสุขภาพนั้นเท่าไหร่นะคะ ก็เป็น double bound ไปนะคะ ราคาตั้งต้นที่ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าตอบ yes ก็เพิ่มไป สอง เท่า ตอบ no ก็ลดไป สอง เท่านะคะ แล้วก็จะมีคำข้อความที่ย้ำเตือนว่าสิ่งที่เขาจ่ายไปเนี่ย เขาไม่สามารถจะเอาไปใช้ในเรื่องอื่นได้นะ อย่างเช่นเรื่องการศึกษาของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อธิบายนิดนึงว่าทำไมเราถึงเลือกตัวค่าการตรวจสุขภาพ เวลาออกแบบแบบสอบถามเนี่ย เวลาจะเอา ดับเบิลยู ที พี เนี่ย ก็จะมีข้อก็ทราบเรื่องของจุดอ่อนของอย่างเช่นเรื่อง donation หรือของของ tax ที่มันจะมีเขาเรียกว่า protest เยอะค่อนข้างเยอะก็คือคนน่ะจะปฏิเสธการตอบคำถามประเภทนี้ อย่างเรื่อง tax เนี่ย เพราะว่าเขาไม่อยากจะต้องการจ่าย tax จริงๆเขาอาจจะมีความเต็มใจที่จะอนุรักษ์อย่างนี้เป็นต้น แต่ไปเก็บ tax เขาเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องการเขาปฏิเสธเลย นั้นการเลือก payment vehicle เนี่ยสำคัญมาก ต้องเลือก payment payment vehicle ที่เราคิดว่าเขาจะปฏิเสธเราน้อยที่สุด เขายอมรับที่จะมาคิด ดับเบิลยู ที พี ให้เราได้นะคะ แต่ขนาดค่าตรวจสุขภาพก็เลยต้องมองอะไรที่มันมองเห็นได้ แล้วก็เป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะคะ แต่ขนาดนี้ก็ protest vote ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีนี้ว่าของของดิฉันเนี่ยมันจะมีมองในเชิงของที่มันเป็นดีเบตทางวิชาการในขณะนั้นอยู่ด้วย ตอนนั้นเนี่ยมีนักเศรษฐศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งมา comment critical comment กับ ซี วี ว่าในเรื่อง วี เอส แอล นะคะ ในเรื่องของ scope effect ก็คือเขาคิดว่า ดับเบิลยู ที พี สมมุติว่าความเสี่ยงลดไป สอง เท่า แต่ ดับเบิลยู ที พี มันควรจะเพิ่ม สอง เท่าด้วย พอลดได้ สอง เท่า คือเขาเรียกว่า proportionality อะค่ะ ความเป็นสัดส่วนกัน แต่ว่าเขาก็บอกว่างานที่ผ่านมาไม่เห็นจะสามารถจะทำได้ตามนี้เลย คือเขาไม่เห็นจะ proof ทฤษฎีนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นตามนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือผลส่วนใหญ่ก็คือมันไม่ได้เป็นสัดส่วนซึ่งกันและกันขนาดนั้นนะคะ ก็คือเรียกว่า scope test งานของดิฉันก็เลยมีตั้งถามอีกเพิ่มขึ้นมา ก็คือเพิ่มเป็น สอง เท่าในส่วนของความเสี่ยงที่ลดลงได้นะคะตะกี้นี่ลดไป สามสิบ ใช่ไหมคะ ก็เลยถามว่าถ้าลดไป หกสิบ ก็คือเป็นโปรแกรม B ล่ะ ก็ถามเขาซ้ำอีกทีนึงว่าถ้ามันเป็นมีโปรแกรม B ขึ้นมาแล้วลดความเสี่ยงไปได้ หกสิบ ต่อต่อ หนึ่งล้านเนี่ย เต็มใจจะจ่ายมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้พูดง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็ถามตาม standard นะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้มี bias อะไรกันเนี่ย ก็จะมีทำ split sample ก็คือบางคนเนี่ยจะถูกถามโปรแกรม B ก่อนที่ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หกสิบ ต่อล้าน บางคนถูกถาม สามสิบ ต่อล้านก่อน แล้วค่อยมาเจอ หกสิบ ต่อล้าน ก็มีสลับกันนะคะ